นะครับการยูเทิร์นแล้วพวงมาลัยมันคืนเองนะครับแท็กติกมันอยู่ตรงนี้ครับนะครับแท็กติกไม่ได้อยู่ที่พวงมาลัยแท็กติกไม่ได้อยู่ที่รถนะครับแท็กติกคือ trick นี้ครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมาเสนอ trick นะครับในการขับรถนะครับยูเทิร์นแล้วทำยังไงให้พวงมาลัยมันคืนเองนะอ่านะครับมีเพื่อนๆหลังไมค์ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่าพี่ตั้มคะพี่ตั้มครับเวลายูเทิร์นเนี่ยบางทีแอบเห็นพี่ตั้มนะครับเห็นพี่ตั้มนะคะคืนพวงมาลัยเองนะครับให้พวงมาลัยมันคืนเองทำยังไงพี่ตั้มมีปุ่มกดไหมหรือว่าพี่ตั้มมีแท็กติกการดึงพวงมาลัยให้มันหมุนเองสะบัดข้อมืออะไรยังไงไหมอ่านะครับเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพวงมาลัยมันคืนเองได้ยังไงเรามีวิธีการทำยังไงให้พวงมาลัยมันคืนเองแบบเท่ๆนะอ่าเพื่อนๆนะครับที่ขับรถไปแล้วอยากจะคืนพวงมาลัยเองเป็นบ้างนะครับทำยังไงล่ะอ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมครับอ่าถ้าอยากรู้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe นะครับกดหรือยังเอ่ยกดหรือยังครับอ่านะครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ อ่านะครับสำหรับการคืนพวงมาลัยนะครับ โดยที่เรายูเทิร์นนะแล้วพวงมาลัยให้มันคืนเองนะครับ นะครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราไม่ต้องใช้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับให้มันทำ auto นะครับอ่าอย่างจังหวะด้านหน้านะครับผมจะให้มันคืนเองนะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าเราจะทำยังไงนะอ่านะครับดูที่พวงมาลัยนะครับ ผมจะยูเทิร์นนะครับอ่าด้านหน้านะครับเป็นยูเทิร์นเบรกปั๊บนะครับให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทปุ๊บครับหมุนพวงมาลัยมาครับอ่านะครับทีนี้นะครับการคืนครับนะครับวิธีการคืนนะครับให้เพื่อนๆทำอย่างนี้นะนะครับให้เรานะครับเลยเลยฟุตบาทมาปุ๊บนะครับหมุนพวงมาลัยค้างไว้นะครับแล้วปล่อยแล้วครับปล่อยครับแล้วกดคันเร่งเพิ่มครับ กดคันเร่งเพิ่มครับแล้วดูพวงมาลัยนะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับมันจะคืนเองนะนะครับนี่คือการคืนพวงมาลัยเองนะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่ประคองนะอ่านะครับการคืนพวงมาลัยเองนะครับทำยังไงพี่ตั้มบอกเลยบอกเลยอยากรู้แล้วอยากรู้แล้วนะครับอ่าการคืนพวงมาลัยเองนะครับให้รถมันคืนเองนะครับไม่ได้อยู่ที่พวงมาลัยครับอยู่ที่คันเร่งครับอ่านะครับเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไงอ่านะครับเวลาเรายูเทิร์นนะครับ ให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทนะครับ เมื่อเลยฟุตบาทเสร็จแล้วนะครับเราหมุนพวงมาลัยให้หมดนะนะครับ เมื่อหมุนพวงมาลัยหมดแล้วนะครับเราก็ เติมคันเร่งครับอ่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะนะครับ ด้านหน้าเป็นจุดยูเทิร์นอ่าผมเบรกนะครับเบรก อ่าเบรกปุ๊บนะครับ เบรกปุ๊บจ่อครับจ่อครับ จ่อครับแล้วก็ให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทปุ๊บมาหมุนพวงมาลัยครับหมุนพวงมาลัยนะครับแล้วจ่อไปครับแย่ครับแย่ อ่าพี่ตั้มแย่คืออะไรครับแย่คือนี่ครับผมทำลิงก์ด้านซ้ายบนให้ดูแล้วนะครับแย่คือวิธีการแย่นะครับแย่ไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ช้อนท้ายครับปุ๊บนะครับหมุนครับหมุนนะครับพอรถจะตั้งตรงนะครับคืนพวงมาลัยครับนะครับปุ๊บอ่าผมไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยนะครับเราแค่ประคองให้พวงมาลัย มันอยู่ในทางที่เราต้องไปนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับเป็นเบรกนะครับเบรกพวงมาลัยให้มันทำงานอ่าให้มันหยุดตามที่เราต้องการว่าตอนไหนช่วงไหนนะอ่าอันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ยูเทิร์นนะครับแล้วให้พวงมาลัยหมุนเองได้นะครับ trick นะครับอยู่ที่การเติมคันเร่งครับนะครับไม่ได้อยู่ที่การหมุนพวงมาลัยนะอ่านะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเวลาเพื่อนๆนะครับจะหัดยูเทิร์นนะครับแล้วอยากให้พวงมาลัยมันคืนเองนะครับ trick ง่ายๆครับ อยู่ที่คันเร่งครับให้เราเติมคันเร่งตอนที่รถกำลังจะตั้งตรงนะครับเราหมุนมาเราโค้งมาปุ๊บนะครับ พอรถโค้งมาปุ๊บ พอรถจะตั้งตรงครับเราเติมคันเร่งครับนะครับ เมื่อเราเติมคันเร่งปุ๊บนะครับแล้วปล่อย ปล่อยพวงมาลัยนะนะครับปล่อยพวงมาลัยให้พวงมาลัยครับมันหมุนคืนเองเราก็ใช้มือครับประคองอ่าใช้มือในการประคองนะนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าพวงมาลัยมันหมุนคืนเองนะนะครับผมไม่ได้หมุนมันนะอ่าไม่ใช่หรอกเออพี่ตั้มพี่ตั้มหมุนเองแล้วก็มาเซียนบอกว่า เอ้ยมันหมุนคืนเองนะครับอ่านะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะลองปล่อยมือจากพวงมาลัยนะครับแล้วดูว่ามันจะหมุนคืนเองไหมอ่านะครับผมไม่ได้มาโชว์เหนือไม่ได้มาโชว์อะไรที่มันอ่าอันตรายนะผมแค่จะทำให้ดูว่าเวลาเราเติมคันเร่งอ่ะพวงมาลัยมันหมุนคืนตัวเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับด้านหน้ามียูเทิร์นนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ อ่าเติมไปเติมไปนะครับให้กระจกมองข้างนะครับ เลยฟุตบาทนะครับเมื่อกระจกมองข้างเลยฟุตบาทนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยไปครับอ่าหมุนพวงมาลัยครับ หมุนไปค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับด้านหน้ามีรถมาไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆแหย่ไปทีละนิดนะครับ การแหย่นะครับให้เพื่อนๆค่อยๆยกเท้าจากเบรกนะครับแล้วก็ กดลงนะครับก็คือให้รถขยับกระดึบกระดึบกระดึบไปนะอ่านะครับเมื่อโค้งได้ที่นะครับ โค้งได้ที่นะนะครับเราจะเราก็เท้าตอนนี้เท้าอยู่ที่เบรกนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะนะครับแล้วเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งเบาๆนะนะครับพอรถจะตั้งตรงนะครับเรากดคันเร่งเพิ่มครับนะครับดูนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับพวงมาลัยมันหมุนกลับคืนเองนะครับนี่ครับนี่คือวิธีการให้นะครับ พวงมาลัยนะครับมันคืนเองนะนะครับพี่ตั้มครับเอาช้าๆชัดๆได้ไหมไม่ชัวร์อ่าอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะยูเทิร์น เราหมุนพวงมาลัยไว้รอนะครับให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยไว้รอนะครับแล้วก็แหย่นะครับแหย่ไปแหย่ไปนะครับเมื่อได้จังหวะยูเทิร์นปุ๊บนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ค้างไว้นะนะครับแล้วก็เราก็ค่อยๆเติมคันเร่งไปครับเติมคันเร่งไปนะครับพอรถกำลังจะตั้งตรงนะ รถกำลังจะตั้งตรงนะครับเราก็เติมคันเร่งกดคันเร่งเพิ่มครับค่อยๆกดละเมียดละเมียดนะค่อยๆกดเพิ่มนะครับอ่านะครับแต่ไม่ใช่กระทืบนะกดครับกดค่อยๆกดเพิ่มครับแล้วมันจะมีแรงส่งนะครับเมื่อมีแรงส่งนะครับ พวงมาลัยมันจะหมุนกลับคืนเองนะอ่าตอนนี้ผมจะยูเทิร์นนะครับ กระจกมองข้างเลยฟุตบาทมาหมุนครับหมุนหมุนครับหมุนครับนะครับพอได้ที่ครับเติมคันเร่งปั๊บอ่าเติมคันเร่งแล้วนะครับอ่ารถโค้งมาปุ๊บพอรถจะตั้งตรงครับกดคันเร่งเพิ่มครับกดคันเร่งเพิ่มครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับพอกดคันเร่งเพิ่มปุ๊บพวงมาลัยมันก็จะหมุนคืนเองนะครับอ่านี่แหละครับนี่คือนี่คือการที่เรานะครับ จะทำให้รถนะครับมันหมุนพวงมาลัยคืนเองนะครับนี่ก็คือทริคนะครับอ่ากดคันเร่งตอนที่รถกำลังจะตั้งตรงนะครับจะตั้งตรงกับถนนนะนะครับเมื่อรถกำลังจะตั้งตรงกับถนนเรากดคันเร่งเพิ่มครับนะครับไม่ใช่กระทืบนะกดแบบค่อยๆกดลงครับค่อยๆกดลงครับแล้วเพิ่มคันเร่งเอ้ยเพิ่มเพิ่มแรงกดเพิ่มขึ้นครับรถก็จะหมุนนะครับมือเราก็ประคองคันเร่งเอ้ยมือเราก็ประคองพวงมาลัยนะครับจะช่วยให้นะครับรถ smooth มากขึ้นนะครับในการยูเทิร์นนะอ่าเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆครับที่งงนะอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมทวนให้อีกทีหนึ่งครับเพื่อความกระจ่างนะนะครับการยูเทิร์นแล้วให้พวงมาลัยหมุนคืนเองนะครับ ต้องทำงานประสานกันระหว่างคันเร่งนะครับอ่าคันเร่งและการจังหวะในการออกตัวนะครับ เมื่อเรายูเทิร์นมานะครับยูเทิร์นมาแล้วนะครับ โค้งมาแล้วนะครับ เราก็ ตอนตอนที่เรายูเทิร์นเนี่ยเราอย่าเพิ่งกดคันเร่งนะไม่ใช่พอยูเทิร์นปุ๊บกดคันเร่งปั๊บไม่ใช่นะครับอ่านะครับให้เพื่อนๆนะครับ ยูเทิร์นเนี่ยตอนยูเทิร์นโค้งเนี่ยนะครับหมุนพวงมาลัยเนี่ยนะครับเรา จะเพิ่งกดคันเร่งครับเรากดคันเร่งตอนที่ รถเราจะตั้งตรงกับถนนหลังจากที่เรายูเทิร์นมานะอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะนะครับไปด้วยกันช้าๆครับเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูครับด้านหน้ามียูเทิร์นนะครับเดี๋ยวผมยูเทิร์นให้ดูนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเบรกครับอ่าก่อนถึงยูเทิร์นเบรกครับเบรกเสร็จแล้วนะครับ ให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทนะครับเลยปุ๊บหมุนปั๊บครับอ่าเลยปุ๊บหมุนปั๊บครับหมุนโค้งไว้หมุนให้หมดเลยก็ได้ครับแล้วค่อยจ่อไปครับค่อยแย่ไปครับแย่ไปด้านตามองด้านซ้ายครับว่ามีรถมาไหมนะครับค่อยๆแย่ไปครับดูดีๆครับอ่าไม่มีรถมาครับเติมคันเร่งไปครับเนี่ยเติมคันเร่งปกตินะแต่พอ เราจะตั้งตรงปุ๊บเติมคันเร่งครับอ่าเติมคันเร่งปุ๊บเพื่อนจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์คลางเบาๆนะนะครับเมื่อรถตั้งตรงปุ๊บนะครับ พวงมาลัยมันก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่ง position ที่มันควรจะเป็นนะครับ เราก็ใช้มือนะครับในการเบรกด้วยนะนะครับเบรกพวงมาลัยด้วยนะครับอ่านะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแบบรุนแรงแล้วพวงมาลัยมันสะบัดนะครับรถอาจจะหมุนได้นะนะครับรถเราอาจจะคุมรถไม่อยู่นะครับอาจจะทำให้รถเนี่ยนะครับสะบัดแล้วก็อาจจะหมุนได้นะอ่าก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ขับรถเป็นได้สักระยะหนึ่งแล้วอยากจะคืนพวงมาลัยอยากจะยูเทิร์นแล้วให้พวงมาลัยมันคืนเองนะครับก็ใช้หลักการนี้ครับนะครับ เติมคันเร่งก่อนที่รถกำลังจะตั้งตรงนะครับอ่าไม่ใช่รถไม่ใช่เติมคันเร่งก่อนที่ยูเทิร์นนะอ่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับด้านหน้าเราจะยูเทิร์นนะครับ เราจะยูเทิร์นด้านหน้านะนะครับอ่านะครับเราก็ขับตรงไปก่อนครับนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะครับอ่าเท้าอยู่ที่เบรกนะครับแต่เบรกเบานะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะอ่านะครับทีนี้นะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทนะครับเลยฟุตบาทไปปุ๊บอ่าพอเลยฟุตบาทปั๊บหมุนขวาครับหมุนขวานะครับค่อยๆแย่ไปครับนะครับ กระจกมองข้างนะครับไอ้กระจกด้านหน้านะครับดูรถมาไหมอ่าดูรถมาไหมนะครับ ถ้ารถหมดคันสีขาวนี้นะครับเราจะไปนะครับเราดูนะครับอ่านะครับเท้าอยู่ที่คันเร่งครับแต่คันเร่งเบาๆครับแต่คันเร่งเบาๆปุ๊บนะครับอ่านะครับ ปล่อยรถโค้งไปครับ จังหวะนี้นะครับเติมคันเร่งครับนะครับรถใกล้กำลังจะใกล้ตรงนะครับเติมคันเร่งครับปุ๊บมาเห็นไหมครับพวงมาลัยก็จะ คืนให้เราเองนะอ่าแบบนี้ครับนะครับก็จะเป็นการ คืนพวงมาลัยนะนะครับโดยที่เรานะครับ กะจังหวะให้ดีๆนะครับจังหวะที่เราจะเติมคันเร่งนะครับนั่นก็คือก่อนที่รถกำลังจะตั้งตรงนะครับอ่ารถเฉียงๆประมาณ สี่สิบห้า องศานะนะครับ สี่สิบห้า องศากับถนนนะนะครับเมื่อรถอ่าเฉียงเรียบร้อยใกล้จะตั้งตรงปุ๊บอ่าเราก็เติมคันเร่งครับกดคันเร่งเพิ่มอ่าทีนี้รถก็จะ คืนพวงมาลัยให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับอ่าแบบนี้ครับผม สำหรับการยูเทิร์นนะครับแล้วให้พวงมาลัยนะครับมันหมุนคืนตัวเองนะอ่าวิธีง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมไล่ทีละ step นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับจะยูเทิร์นใช่ไหมครับเพื่อนๆขับรถมาปุ๊บนะครับขับรถมาปุ๊บนะครับให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทเลยอ่าจุดที่จะเป็นยูเทิร์นนะครับเมื่อเลยปุ๊บแล้วก็หมุนพวงมาลัยครับหมุนพวงมาลัยให้หมดนะครับจะหมุนเร็วหมุนช้าขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะอ่านะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับหมุนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูมกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับว่ามีรถมาไหมนะครับดูดีๆครับอย่าเพิ่งผลีผลามไปนะครับไม่ใช่ว่ารู้เคล็ดลับพี่ตั้มแล้วจะใส่อย่างเดียวแล้วอ่าไม่ได้นะครับใจเย็นๆนะดูอ่าดูข้ามไปเลยครับดูทั้งกระจกหน้าแล้วก็กระจกฝั่งผู้โดยสารนะที่เป็นบานกระจกนะครับดูให้ถี่ถ้วนว่ามีมอเตอร์ไซค์มีรถอะไรมาไหมดูแล้วจำไว้นะครับว่าคันไหนเป็นคันสุดท้ายนะครับเราก็จะทำการช้อนท้ายนะครับอ่าก่อนที่จะช้อนท้ายนะครับเราแหย่ไปก่อนครับแหย่แหย่โอ้พี่ตั้มอะไรมีทั้งช้อนท้ายมีทั้งแหย่งงไปหมดแล้วครับอ่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากรู้ว่าการแหย่คืออะไรนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะอ่าเพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยนะอ่านะครับ ทีนี้เมื่อเพื่อนๆนะครับแหย่เข้าไปแหย่เข้าไปนะครับ ได้จังหวะนะครับคันสุดท้ายนะครับที่วิ่งมาเรากะแล้วนะว่าคันนี้จะไป คันนี้ไปแล้วนะครับ เราจะตามนะนะครับ ก็คือการช้อนท้ายนะครับ ส่วนการช้อนท้ายนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับอ่าเพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยนะอ่านะครับ เมื่อคันนี้ไปแล้วเราก็ช้อนท้ายนะครับ หมุนพวงมาลัยค้างไว้นะครับเท้าตอนแรกอยู่ที่เบรกใช่ไหมครับ เราก็ ปล่อยเบรกครับมาเติมคันเร่งนะครับค่อยๆไปครับค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปครับอ่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งเติมคันเร่งนะเราจะเพิ่งกดคันเร่งนะครับ เราหมุนไปตามปกติ ค้างพวงมาลัยไว้ตามปกติ เหยียบคันเร่งตามปกติให้รถไหลไปนะครับ แต่เมื่อนะครับรถเหวี่ยงด้านหน้านะครับเหวี่ยงมาปุ๊บใกล้จะตั้งตรงกับทางที่เราจะไปนะครับ จังหวะนี้แหละครับ กดคันเร่งเพิ่มครับนะครับ กดคันเร่งเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ แล้วพวงมาลัยนะครับ มันจะหมุนคืนของมันเองนะครับ เราก็ใช้มือของเรานะครับ ประมาณนี้นะนะครับ ให้พวงมาลัยมันลอดผ่านมือเรา เราก็ประคองพวงมาลัยนะครับอ่าให้อยู่ในเลนนะครับที่เราจะไปนะนะครับ เราต้องเลือกนะครับว่าอยู่เลนซ้ายสุด อยู่เลนกลาง หรืออยู่เลนขวา ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ แล้วแต่ถนนที่เขาสร้างมาให้เรานะครับ ถ้าเรายูเทิร์นนะครับ แล้วด้านขวาเป็นจุดที่รองรับยูเทิร์นก่อนที่จะเข้าทางหลัก เราก็เข้าเลนขวาก่อนอ่าแต่ถ้ารถไม่มีไม่เป็นไร เราก็เข้าเลนกลางไปนะครับ แต่ถ้ารถมาปุ๊บอ่ารถมาเรื่อยๆนะครับ ดูจังหวะดีๆนะครับ เข้าเลนซ้าย เข้าเลนกลาง เข้าเลนขวาสุด หรือว่าจะเข้าเลนที่เขาทำให้สำหรับยูเทิร์นก่อน ก็ดูนะครับ ดูพื้นที่ก่อน อย่าเพิ่งผลีผลามนะ ดูให้ดีๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะนะครับ trick อยู่ที่ว่าเมื่อเรานะครับหมุนพวงมาลัยค้างไว้ แล้วก็เท้าปล่อยจากเบรกนะครับ แล้วมาเติมคันเร่งเบาๆนะครับ ปล่อยให้รถไหลไปนะครับ พอรถจะตั้งตรงครับกำลังใกล้จะตั้งตรง ยังไม่ตั้งตรงนะกำลัง หน้ารถเฉนะครับ เฉเข้ามาปุ๊บนะครับ เฉเข้ามาปุ๊บ เราก็ เติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งปุ๊บอ่าพอเติมคันเร่งเสร็จแล้วนะครับ พวงมาลัยมันจะคืนออโต้เองเลยนะนะครับ เราก็แค่ประคองพวงมาลัยนะครับอ่าก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางนะ เพื่อนๆนะครับ ก็ลองนำไปฝึกดู ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ ถ้างงสงสัยอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการยูเทิร์นนะ แล้วให้พวงมาลัยนะครับ มันหมุนคืนตัวเองนะครับอ่านะครับ trick ง่ายๆนะครับ ไม่ได้เป็นการสะบัดมือ ไม่ได้เป็นการสะบัดพวงมาลัย ไม่มีปุ่มฟังก์ชันอะไรทั้งสิ้นนะครับ trick อยู่ที่การเติมคันเร่งนะครับอ่านะครับ แต่จังหวะการเติมคันเร่งก็ต้องให้ถูกจังหวะด้วยนะ ไม่ใช่มาปุ๊บจะยูเทิร์นแล้วเติมคันเร่งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับอ่าต้องกดคันเร่งตอนที่รถกำลังจะตั้งตรงนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่า ยูเทิร์นยังไงนะครับ แล้วให้พวงมาลัยมันคืนเองนะครับอ่าวันนี้ผมก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆจะลองนำไปปฏิบัติดู แล้วก็สนุกกับการขับรถ สนุกกับการยูเทิร์นนะครับอ่ายูเทิร์นยังไง ให้พวงมาลัยมันหมุนเองก็ได้นำ trick มาบอกเพื่อนๆแล้วนะครับอ่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ งงสงสัยขั้นตอนอะไรยังไงตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการเตือนเพื่อนๆนะครับเวลาคลิปใหม่มานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทริคใหม่ๆทริคเด็ดๆที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ